ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้เวลา 9 โมงตรงนะครับ ก็มาสรุปผลนะครับ ฟุตบอลยุโรปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็โปรแกรมวันนี้นะครับ บอล ลีกหลักลีกรองทยอยเปิดแล้วนะครับ อ่ะเราไปดูผลเมื่อวานนี้นะครับ ผลเมื่อวานเนี้ยนะครับ คู่ของพวกเรานะครับหน้าช่องเนี่ยก็ ไม่พลาดเป้านะครับ โมเนี่ยไล่ถล่มเซอร์เคิลบูธตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ 3-0 แล้วก็จบด้วยสกอร์นี้นะครับ เพียงแต่ สูงแรกเนี่ยไม่ ก็ต้องฟรีไป เพราะว่าโมนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 3 แล้วนะครับ ส่วนคู่ที่ดูล็อกถล่มเนี่ยมีหลายคู่นะครับ เช่นแท็บซอนสปอร์เนี่ยนะครับใครก็มองว่ามาช่องไหนกูรูไหนก็มองว่าแท็บซอนสปอร์น่าจะเอาชนะลาปิดเวียนนาได้ครับ สุดท้ายเนี่ย แพ้คาบ้านไป 0-1 เลยครับแท็บซอนสปอร์ 0 ลาปิดเวียนนา 1 นะครับ แล้วก็ เมื่อคืนเนี่ยผมให้ step 2 พ่วงไปขำๆด้วยนะครับ ก็ให้ในคู่ของ KI คักสวิกนะครับ ก็สามารถเอาชนะโบเล็กบัญจาไปได้นะครับ2-1 นะครับ โดยทางทีมเยือนโดนใบแดงนะครับ แต่อีกคู่หนึ่งอ่ะก็ลุ้นระทึกเพราะมันเป็นคู่สุดท้ายของยูโรปาลีกตอน 2:30 นะครับ แล้วก็อยู่บอลที่โอกาสน่าจะ เป็นไปได้สูงด้วยนะครับ ปรากฏว่านะครับ บาก้าจากโปรตุเกสนะครับที่ราคาไหลต่อแล้วก็ หลายๆช่องหลายๆกูรูเขาก็ให้บาก้านะครับ รวมทั้งผมด้วยนะ ในบอลสเต็ปนะครับ เพราะว่า บอลหน้าช่องเนี่ยผมจะคัดตัวที่มัน ดูแล้วน่าสนใจที่สุดนะครับ ก็บาก้าก็เลยตกไปอยู่ใน บอลสเต็ปเท่านั้นนะครับ ปรากฏว่าบาก้าเนี่ยเปิดมาหลอกกินหมดเลยครับ จบด้วยสกอร์ 0-0 ครับ ไม่ว่าจะเป็นสูงแรก สูงเต็มเกมนะครับ ต่อครึ่งแรกต่อเต็มเกม ตายหมดครับ นะเมื่อคืนคู่บาก้านี้ถือว่าเป็นคู่ที่ บอร์ดเขาเอาคืน แล้วเป็นคู่สุดท้ายของรอบดึกไม่มีคู่แก้ตัวด้วยนะครับ แสบมากนะครับ ส่วนผลคู่อื่นนะครับ พานาติไนกอสที่มองว่ายังไงก็เป็นต่ออาแจกซึ่ง อ่อนชั้นนะเขาว่านะ ถึงแม้ว่าชื่อชั้นจะดีแต่ดูอาแจกไม่น่าจะรอดสุดท้าย ไปพลิกชนะพานาติไนกอส 1-0 นะครับ ทั้งที่ตัวเองเป็นรองหน้าปอนะครับ แล้วก็บอลต่อเมื่อวานตายเยอะนะครับลิเยก้านะครับ ก็ทำได้แค่เสมอกับเอลฟ์บอกไป 1-1 ทั้งที่เอลฟ์บอกเนี่ยโดนใบแดงและเล่นแค่ 10 ตัวนะครับ คลิปบาร์นะครับคลิปบาร์เนี่ยก็ แพ้ไม่ขาดแพ้ต่อวิกตอเรียเพลเซนไปแค่1-2นะครับ ปาติซานเบลเกตเสร็จตามคาดนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นคู่ราคาแปลกเมื่อคืนเนี่ย ลูกาโน่เนี่ยบุกมาต่อปาติซานซึ่งมีเลเวลประสบการณ์ที่เยอะ แล้วก็ทำได้จริงๆนะครับใครไหลลองคู่ปาติซานนี่เสร็จเลยนะครับลูกาโน่บุกชนะ 1-0 นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ ดูแล้ว ไม่น่าจะขาดก็ขาดครับอย่างซันตาโคโลมาเนี่ยแพ้ต่อลีกาสไปถึง0-2นะครับ ทีมที่เรา ชอบชื่อเขาอะเซลเย่นะครับก็สามารถเอาชนะแชมล็อกโลเวอร์ไปได้ 1-0 นะครับ ดินาโมมินเป็นไปตามคาดนะครับเอาชนะลินคอนเลดอิมไป 2-0 นะครับนี่คือผลฟุตบอลยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้นะครับ ทีนี้ ผมเอาตรงนี้มาคั่นไว้ก่อนนะครับก็คือฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับไอซ์แลนด์พรีเมียร์เนี่ยไม่รู้ว่าโคปเปอร์โวกกับ KR เรยาวิกเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันจะมีเหตุ ให้หยุดระหว่างเกมหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับ ไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1เนี่ยปรากฏว่า เคปลาวิกนะครับก็เอาชนะกรินดาวิกได้แค่ 2-1 นะครับคืนตังนะครับต่อเขาเป็นลูกลูกควบแล้วก็ลูกอย่างเงี้ยนะ อัพตูเลติ้งนะครับเป็นต่อเล็กเนี่ยเล็กยาวิกเนี่ยถึงครึ่งควบลูกนะสุดท้ายจบ 1-1 นะครับ คู่ที่ หลายๆฝ่ายหลายๆช่องหลายๆกูรูให้แล้วเข้าแบบเต็มๆนั่นก็คือคู่ของโมร็อกโกนะครับโมร็อกโกเนี่ยชิงที่3นะครับนะชิง นะใช่ไหมชิงที่3ใช่ไหม ก็เอาชนะอียิปต์ไปได้ 6-0 โอ้โหครึ่งโหลเลย โอ้ราคาแบบอียิปต์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นมากนะในทัวร์นาเมนต์เนี้ย แต่โมร็อกโกเนี่ยก็พลังหนุ่มไง มันคึกมันฟุมันพุ่งพ่านอ่ะมัน <laughs> สุดท้ายโอ้โหโชว์แบบสุดยอดนะครับ ทีนี้ไปถึง เรื่องยาวเลยนะครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยผลเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ ปุสกัสนะครับก็สามารถบุกไปเอาชนะอาราลัดได้ 1-0 นะครับ ออดาเบซี่นะครับ ก็แพ้ต่อพิวนิกไป 0-1 นะครับ FA ออด้านะครับ ก็สามารถเอาชนะดิต้าจีรานไป 1-0 นะครับ อิสตันบูลบูยูเชกนะครับก็บุกไปทำได้แค่เฉือนชนะไอบีเรียครับ 1-0 ก็เสร็จนะ ต่อเขาลูกควบนะครับ Invest นะครับ Invest สามารถยันเสมอเยอร์กาเด้นได้ 1-1 นะครับ HJK Helsinki เป็นอีกตัวหนึ่งแรงๆเมื่อคืนนี้ก็ทำได้แค่เฉือนชนะนะครับเดซิตทูซี่ไป 1-0 ครับก็โดนหูหนึ่งตลอดเลยนะครับ มาลาดาโบเลสลาฟนะครับ ก็ไม่รอดอีกครับเสมอกับอาโปเทลเบียเชวาไป 1-1 นะครับ ไฮดุกสปิทหลายท่านก็มองตัวนี้นะครับสุดท้าย เปิดมาหลอกกินนะครับทำได้แค่เสมอกับลูเซมเบล็อกไป 0-0 นะครับโดนทุกดอกเหมือนกันนะคู่นี้ ซิเคบอกครับก็ยันเสมอ KAA เกนไปได้ 2-2 นะครับ FC ซูริกนี่ล็อกถล่มเลยนะครับแพ้ต่อวิกตอเรียกิมาไลส์ไปถึง0-3 นะครับ แล้วก็บลอนบี้จากเดนมาร์กทำอีกแล้วครับแดนโคนมมาอีกแล้วนะครับเล่นในถิ่นแท้ๆนะครับแพ้ต่อเลียเกียวอร์ซอไป2-3 ครับทั้งที่ครึ่งแรกนำอยู่ 2-1 น่าจะหวานเจี๊ยบแล้วนะครับ แพ้เฉยนะครับ โอมาเนียนิโคเซียนะครับ ก็เอาชนะแฟร์เฮว่าไป 1-0 นะครับ โอลิมปิกลุปยาน่านะครับไล่ถล่มเชอริฟติรัสปอร์ไปถึง 3-0 เชอริฟนี่หลุดโลกไปแล้วครับน่าจะเป็นทีมที่นักลงทุนไม่ตามแล้วตรงข้ามตลอดนะครับ เมื่อ 2-3 ฤดูกาลก่อนเชอริฟเนี่ย เล่นดีมากนะมาฤดูกาลเนี่ยหลุดโลกไปเลยนะครับแล้วแพ้เละเลยนะครับ แล้วก็ CSKA โซเฟียนะครับสามารถเอาชนะปาฟอสไปได้ 2-1 นะครับ คิวมานอกยันเสมอกับทอมโซ่ไป 2-2 นะครับ CFR คูฟนะครับคืนฟอร์มบุกไปชนะมัคคาบี้เปตาไป 1-0 นะครับ โอซีเยกนะครับต่อเซล่า FK เป็นลูกนะครับ <laughs> สุดท้ายเสมอ 1-1 นะครับ แล้วก็ไอทีมที่เวลาเราเล่นเนี่ย มันโดนตลอดพอเราข้ามไม่เล่นมันเข้าครับโบเดฟพอปดิฟนะครับก็สามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่างชลินกี้โมสตาไป 2-1 ครับกินเฉยเห็นไหม นะ อูเดโดฮาร่านะครับก็แพ้ต่อแอสทานาไป1-2 นะครับ บอลคานี่ก็ล็อกถล่มครับต่อแพงถึงลูกควบเนี่ยแพ้ต่อลาน FC ไป 0-1 นะครับ ไวคิงเกอร์เรียวิกนะครับเป็นต่อฟอร่าทารินลูกครึ่งเสมอ 1-1 นะครับ มาริบอนะครับเฉือนเอาชนะวัตโบนีน่าที่เหลือแค่10คนไป 2-1 นะครับสปาร์ตักเทอร์นาวานะครับต่อวิสลาคาคอฟ1ลูก กดไป 3-1 นะครับSK บานนะครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับเซนเมเลน 1-1 เสร็จอีกนะครับ แล้วก็เซนต์แพทริกนะครับก็สามารถพลิกเอาชนะซาบ้า FK ไป1-0 นะครับ ทีนี้ บทสรุปเมื่อคืนจบไปละทีนี้มา ค่ำคืนวันนี้นะครับถือว่าตื่นตาตื่นใจนะครับฟุตบอลมีให้เลือกเพิ่มรายการขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมี ฟุตบอลชายนะครับ ฟุตบอลโอลิมปิกนะครับเตะที่ฝรั่งเศสเนี่ยคู่ชิงนะครับเจ้าภาพฝรั่งเศสจะเจอกับสเปนนะครับ คู่นี้เตะ5 ทุ่มนะครับ แล้วก็มาแล้วครับลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเปิดคืนนี้นะครับ2คู่ในเวลาตี 2นะครับ ก็จะมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดับคู่นะครับบุกไปต่อเปสตันน็อตเอ็นนะครับ หน้าปอโอ้โหนัดเปิดสนามบุกไปต่อเจ้าบ้านเขาหน้าปอแล้ว ทีมอย่างเปสตันเล่นในบ้านก็รู้ๆกันอยู่ครับแหมราคาคู่นี้ถือว่า ต่อแพงนะหน้าปอแต่แพงนะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับกุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับเล่นใน บ้านตัวเองนะครับ เล่นในบ้านตัวเองก็ ไม่ต่อนะครับราคาล่าสุดเนี่ยเหลือแค่เสมอแล้วเจอกับ แกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับดาร์บี้เนี่ยน่าจะเลื่อนขึ้นมานะครับน่าจะเลื่อนขึ้นมา แต่ก็ไม่กล้าต่อเห็นไหมแปลกทั้ง2คู่ครับราคาในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับเอเรดิวิซีเปิดเหมือนกันนะครับตี 1นะครับโกดิงเก้นนะครับ ก็โอ้โหเรียกว่า เปิดบ้านเป็นต่อ NAC เบด้าถึง1ลูกเลยแพงมากครับนัดเปิดสนาม มีโคปาอิตาเลียนะครับมาขั้นก่อนที่ ซีเล่จะเปิดนะครับ ซัสซัวโลเนี่ยเจอกับซิดาเตล่านะครับเขาให้ซัสซัวโลเป็นต่อครึ่งควบลูกนะครับ โอ้โหแล้วที่แบบต่อแพงเว่อร์ๆก็คือ อูดิเนเซ่นะครับเป็นต่ออเวลิโนถึง2ลูกนะครับ เจนัวนะครับเจนัวตอนนี้ล่าสุดเป็นต่อเลเจน่าอยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็มอนซ่านะครับเป็นต่อ ซุตติโลอัลโต้นะครับ1ลูกครับก็ถือว่า บอลเจ้าบ้านนะมันเป็นบอลใหญ่นะครับอย่างซัสซัวโลเนี่ยนะครับอูดิเนเซ่เจนัวมอนซ่าเนี่ยทั้ง4ทีมเนี่ยก็อยู่ในตารางบนครับคือเกาโชซิเลียนะครับ เพราะงั้นก็ต่อแพงทุกคู่นะครับ <laughs> นะ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกก็เปิดแล้วคืนนี้นะครับตี 2:15นะครับ เปิดด้วยคู่แบบนะสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เปิดฤดูกาลด้วยการเล่นในบ้านแล้วเป็นต่อลีโอฮาฟทีมเยือนถึง2ลูกนะครับคู่นี้ไหลลงจาก2ลูกควบนะ ทีนี้บรรดาทีมบรรดาลีกที่เราเคยเกาะมาช่วงปิดฤดูกาลก็มีมานะนี่ไม่รวมถึงไอ้พวก ลีก2ของลีกรองอีกนะซึ่งก็น่าจะมีแต่ว่า ในบ้านผลบอลเขาไม่ได้เอามาอันนี้ผมขอยกเครดิตให้นะในเรื่องราคาเนี่ยถ้าผมมานั่งทำเองอีกก็ไม่ไหวนะมันไม่มีเวลาจริงๆก็ขอ ให้เครดิตกับเขานะครับยกมาให้นะครับ นอร์เวย์ ดิวิชั่น1นะครับซานเดฟยอร์ดเนี่ยเล่นในบ้านนะครับน่าจะเป็นบวยนะครับ วันนี้เป็นต่อสตอมกอสเซตถึงหน้าปอคู่นี้ก็ถือว่าต่อแบบ ขัดกับความรู้สึกใช่ไหม ตามมาด้วยเดนมาร์กซูเปอร์ลีกมาอีกแล้วครับมิดทิแลนด์ เอ้ยแต่มิดทิแลนด์นัดที่แล้วพาเรากินนะ ใช่ไหม 2-0 ใช่ไหมวันนี้ต้องการสกอร์2เม็ดอีกแล้วนะครับเพราะว่าเล่นในบ้าน มีทีมบ๊วยอย่างเวจเจนมาเยือนไอเวจเจนนี่แพ้3เกมติดแล้วนะนัดนี้นัดที่4วันนี้จะแพ้ขาดอีกไหมนะครับมิดทิแลนด์เป็นต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ ไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ มีเดอร์ลี่ซิตี้นะครับทีมรองจ่าฝูงเนี่ยเปิดบ้านเจอกับดันดักทีมอันดับ9นะครับเดอร์ลี่เป็นต่อลูกควบนะครับแล้วก็จะมี โบฮีเมียนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อวอเตอร์ฟอร์สครึ่งลูกนี่ก็แปลกนะ ไม่ใช่ปอนะไปถึงครึ่งลูกแล้วแล้วทีมเยือนเนี่ยมันอยู่ถึงอันดับ4ครับตัวเองเนี่ยอยู่อันดับ8นะครับ นะ ฟินแลนด์ไวคาลิก้ามี1คู่นะครับลาติก็น่าจะเป็น ทีม หมูกัดกันนะครับลาติอันดับ11เล่นในบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างเอเคนัสเนี่ย ก็วัดใจไปเลยครับลาติต่อครึ่งลูกนะครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกเปิดเหมือนกันนะครับเป็นกาลาตาสลายเอาอีกแล้วครับ เปิดสนามเล่นในบ้านเปิดลีกด้วยนะครับเจอกับฮาเตสปอร์เนี่ยเป็นต่อถึง2ลูกนะครับโอ้โห โอ้โห <laughs> ไอทีมใหญ่ๆอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับกาลาตาสลายเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อคู่แข่งผู้มาเยือน2ลูกนะ เบลเยียมนะครับเบลเยียมยังมีหลงมานะครับสตองดาร์ดลีแอสทีมอันดับ6เล่นในบ้านวันนี้เป็นต่อเมชเลนหน้าปอนะครับ ผมก็พยายามยกมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะบางคนก็ชอบบอลเล็กบางคนก็ชอบบอลแปลก บางคนก็ชอบลีกที่เขาไม่เล่นกันอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็พยายามยกมาให้นะครับมันเป็นการพูดจาพูดคุยกันช่วงเช้าเนาะ โรมาเนียนะครับโรมาเนียซุปเปอร์ลีก ซาเตอัวบูคาเลสนะครับฟอร์มที่ หดหายในลีกแต่ว่าไปในยุโรปกลับไปพลิกล็อกชนะใช่ไหมวันนี้ได้เฝ้าลังนะครับเจอกับฟารุนคอนสแตนตานะครับแล้วสเตอัวเนี่ย ดูราคาที่ไหลลงนะครับเปิดราคาเปิดมาครึ่งควบลูกไหลลงมาครึ่งลูกไหลลงมาปอ ตอนนี้เหลือหน้าเสมอแล้ว จะหลอกดาวหรือเปล่าแล้วจะเหมือนไอ้นัดที่มันไปเยือน ในบอลยุโรปอ่ะก็เป็นรองอย่างเงี้ยสุดท้ายพลิกชนะวันเนี้ย ถ้าต้องเลือกนะผมไม่เลือกฟารุนนะราคาแบบนี้ก็จริงนะ ดูแล้วมันทำแม่งนะใช่ไหม โปแลนด์นี่ขอข้ามเนาะขอข้ามแล้วก็เป็น ลีกวันอังกฤษนะครับบาร์นสลีย์จะเจอกับแมนฟินทาวน์นะครับบาร์นสลีย์เป็นต่อครึ่งลูกมีลีกทูอีกอ้าวยกมา เชสเตอร์ฟิลด์นะครับเล่นในบ้านก็เป็นต่อสวินดอนทาวน์ครึ่งควบลูกนะครับ บุนเดสลีกา2เยอรมันก็ถือว่าพวกเราก็ตามมาเพราะว่ามันเพิ่งเปิดได้ 2-3 นัดเนาะ ไกเซอร์สเลาเทนนะครับไอตัวแสบวันนี้เล่นในบ้านนะครับ ยังเป็นรองกอยเทอร์เฟียสทีมรองจ่าฝูงถึงครึ่งลูกนะครับ นัดที่แล้วไกเซอร์ก็เป็นรองชนะใช่ไหม วันนี้ไกเซอร์เป็นรองอีกแล้วเป็นเจ้าถิ่นดูจะชนะหรือเสมอได้ไหมนะครับ คู่ที่2เนี่ยจอห์นเลเกนเบิร์กนะครับเสมอกับอูมนะราคา อันนี้ก็แปลกนะไออูมเนี่ย เราเกาะนัดแรกใช่ไหมนัดแรกอะอูมเจอไกเซอร์นะครับ อูมแพ้เฉยนำก่อน <laughs> นะ ส่วนลีกที่หลายท่านก็ตามอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นหลายท่านที่ชอบบอลสกอร์เนี่ยมันจะอยู่ในฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับวันนี้เปิดลีกเหมือนกันนะครับ วิเทสเล่นในบ้านเป็นต่อเทลสตาร์ครึ่งลูกนะครับFC ไฮโอเฟนนะครับ เล่นในบ้านก็เป็นต่อเดนบอสครึ่งลูกนะครับ เอ็กเซลซีเออร์บุกไปต่อ FC ออสครึ่งลูกโอ้โหราคาแบบวัดใจเกือบทุกคู่เลยนะครับ เฮลมอนสปอร์ตเล่นในบ้านเป็นต่ออูเทรคครึ่งควบลูกนะครับ เอมเมนนะครับเอมเมนเล่นในบ้านก็ราคาแค่เสมอนะครับกับผู้มาเยือนอย่างดอเดตนะครับเสมอ แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ราคาเสมอก็คือมาสติชนะครับ เล่นในบ้านก็ ราคาเสมอกับคัมบูนะครับ มีสวีเดนซูเปอร์เลเทนห้อยมาคู่หนึ่งนะครับบราเก้นะครับบราเก้ เป็นต่อทีมเยือนอย่างสคอปดี้นะครับสคอปดี้เนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะครับซึ่งเรียกว่า วันนี้การบ้านเยอะมากนะครับเพราะว่าทั้งลีกเปิดลีกเปิดใหม่ลีกเดิม นะครับแล้วก็ยังมีพวกราคาแปลกนะครับบอลถ้วยแต่บอลถ้วยผมน่าจะข้ามนะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ในโคปาอิตาเลียเนี่ยผมไม่น่าจะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วสบายๆครับคลิปแรกของวันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่ชื่นชอบผมชื่นชอบช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับอยากจะสนับสนุนกันช่วยเหลือกันในด้านปัจจัยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับแอดไลน์มาสมัครเพื่อรับทัศนะนะครับส่งตรงทัศนะถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ Line ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปนั่งทำในเรื่องของ fixed odds กับ handicap นะครับ เปิดไหลนะครับ เดี๋ยวจะเลือกมาเป็นคู่ทำหมด ทั้งหมดเนี่ยไม่ไหวนะครับนะ อ่ะก็ขอให้ท่านโชคดีครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ